สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้าน FORDEV นะครับ แล้วก็เราเรามีระบบใหม่มาแนะนำอีกหนึ่งตัวเช่นเดิมนะครับ ระบบนี้เป็นระบบมินิเกมนะครับ เป็นระบบมินิเกมเกี่ยวกับการตกปลานะครับ ก็ไปเพิ่มลูกเล่นให้ประเทศ ที่สนใจอยากจะแบบตกปลาแบบเดิมๆอะไรเงี้ยอยากเปลี่ยนรูปแบบการตกปลาเปลี่ยนรูปแบบมินิเกมอะไรเงี้ยครับก็ ลองดูนะครับ ตัวอย่างมินิเกมก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ ปุ๊บนะครับ สังเกตดูครับปลานะครับ มันจะมีปลาตัวสีฟ้านะครับ แล้วก็จะมี กล่องสีเขียวนะครับ แล้วก็จะมีหลอดสีเหลืองข้างๆเห็นไหมครับ ตัวระบบมินิเกมตัวนี้ครับ มันจะคล้ายๆกับของ Stardew Valley นะครับ ถ้าใครเคยเล่นนะนะ ถ้าเกิดเราเลี้ยงปลาให้มันอยู่ในกรอบสีเขียวจนกว่า หลอดสีเหลืองมันจะสูงสุดนะครับ ก็คือเราตกปลาสำเร็จนะครับ เห็นไหมอันนี้ผมผมไม่อยู่นะเห็นไหมมันจะค่อยๆลดนะครับ เห็นไหมค่อยๆลด ถ้าเกิดเราเอาสีเขียวไปใกล้สีฟ้า ก็คือไปอยู่ใน ว่าเรากำลังเยื่อกับปลานะครับ เห็นไหม รักษาครับ เห็นไหมมันก็จะสำเร็จนะครับ มันก็จะ สำเร็จ อ่ะเดี๋ยวลองใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ นะครับเราก็ค่อย มันจะใช้ปุ่ม Space Bar นะครับ ในการควบคุม ตัวทุ่นนะครับ ก็คือเราเปรียบเสมือนเป็นสีเขียว สีเขียวคือทุ่นนะครับ เห็นไหมครับ ปลาเราปรับได้นะครับ ว่าจะให้ ทุ่นเล็กทุ่นใหญ่ก็คือความยากง่ายครับ ถ้าสีเขียวมันอันเล็กมันก็จะจับปลายากนะครับ หรือว่า เราจะปรับปลาให้มันแบบให้มันดื้อกว่านี้ก็ได้ครับ ให้มันกวนประสาทเราก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือ setting ได้หมดนะครับ ความยากง่าย แล้วก็ ยู ไอ ภาพทั้งหมดก็ไปเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ตามประเทศตามธีมประเทศคุณได้นะครับ อะไรอย่างงี้ เดี๋ยวผมเล่นให้มันชนะอีกตาหนึ่งครับ โอเคนะครับ ก็จบครับ ก็ประมาณนี้ก็เป็นระบบมินิเกมครับ เอาไปเชื่อมกับระบบตกปลาของของคุณได้เลยนะครับ อะไรประมาณนี้ ไม่มีอะไรแล้วครับ ไปแล้วบุยบุย